การพัฒนาอาชีวศึกษา ภายใต้นโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ภายใต้แนวการทำงานที่ว่า จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ในการขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาอาชีวศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา การขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยพัฒนาทักษะวิชาชีพ เพื่อลดภาระของผู้เรียนและผู้ปกครอง ในการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn โดยมีแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติ ดังนี้ การส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานี มีขั้นตอนการดำเนินงาน โดยการใช้รูปแบบ Project Based Learning เป็นรูปแบบหนึ่งของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนค้นหาความรู้และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ตั้งแต่การได้รับความรู้ไปจนถึงการลงมือปฏิบัติ ขั้นตอนการดำเนินงานผ่านโครงงาน Project Based Learning Define คือ ครูสร้างความเข้าใจระหว่างสมาชิกของทีมงานร่วมกับครู เกี่ยวกับคำถาม ปัญหา ประเด็น ความท้าทายของโครงงานคืออะไร และเพื่อให้เกิดการเรียนรู้อะไร Plan วางแผนการทำโครงงาน ครูทำหน้าที่เป็นโค้ช รวมทั้งเตรียมเครื่องอำนวยความสะดวกในการทำโครงงานของผู้เรียน เตรียมคำถามเพื่อกระตุ้นให้คิดถึงประเด็นสำคัญบางประเด็นที่ผู้เรียนอาจมองข้าม Do การลงมือทำ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ทักษะในการแก้ปัญหา การประสานงาน การทำงานร่วมกันเป็นทีม การจัดการความขัดแย้ง ทักษะในการทำงานภายใต้ทรัพยากรจำกัด ทักษะในการค้นหาความรู้เพิ่มเติม ทักษะในการทำงานในสภาพที่ทีมมีความแตกต่างหลากหลาย ทักษะในการทำงานในสภาพกดดัน ทักษะในการบันทึกผลงาน ทักษะในการวิเคราะห์ผล และแลกเปลี่ยนข้อวิเคราะห์กับเพื่อนร่วมทีม ครูจะได้มีโอกาสสังเกตและทำความรู้จักเข้าใจผู้เรียนเป็นรายบุคคล และเรียนรู้หรือฝึกหน้าที่เป็นผู้ดูแล สนับสนุน กำกับ และโค้ชด้วย รีวิว ผู้เรียนจะทบทวนการเรียนรู้ ว่าโครงงานได้ผลตามความมุ่งหมายหรือไม่ รวมถึง ทบทวนว่างานหรือกิจกรรม หรือพฤติกรรมแต่ละขั้นตอนได้ให้บทเรียนอะไรบ้าง ทั้งขั้นตอนที่เป็นความสำเร็จ ความล้มเหลว เพื่อนำมาทำความเข้าใจ และกำหนดวิธีทำงานใหม่ที่ถูกต้องเหมาะสม Presentation ผู้เรียนสามารถถ่ายทอดความรู้จากประสบการณ์ การดำเนินงานที่ได้รับ จัดทำโครงงานตามกระบวนการที่ถูกต้อง และเผยแพร่ข้อมูลแก่ผู้ที่สนใจเพื่อศึกษา ค้นคว้า และนำไปปรับประยุกต์ใช้ต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะคะ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝัน